ดีครับผม JUMBOH GUITAR FIRE นะครับนะในการเล่นนะกีตาร์นะครับก็แน่นอนครับผมนะใครที่เล่นเป็นซิงซิงซิงแบบนี้จะมีปัญหาเลยหนึ่งเลยเนี่ยเสียงเขาเรียกว่าไม่ balance นะครับการจัดปิกอัพและ 2 คือบี้แห้งแหลมจมนะครับ3นี่คือปิกอัพตัวหลังโอ้โหพี่เอ้ย เสียงแสบดากมากๆไม่ได้แสบดีนะคือแบบว่าเสียงแบบเขาเรียกว่าอะไรแหลมเปี้ยเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะไปเข้าคอร์สได้เลยนะครับคอร์ส set up กีตาร์ได้เลยนะครับมี set up กีตาร์ set up effect set up หน้าตู้นะครับแต่คลิปนี้เราจะมารีวิวให้ดูนะครับว่า เราตั้งเสียงอะไรไว้บ้างในกันนะครับ อันดับแรกแล้วกันนะครับนะเราใครที่ซื้อขายกับเรานะครับเราก็จะตั้งเสียงให้เลยนะครับเสียงแรกเป็น โอ้โหแม่เจ้านะครับเสียง clean นะครับคุณเคยเจอไหมว่าเราเล่นไปโอ้โหเสียง clean แบบบอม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 เสียงเบสใหญ่มากๆใหญ่เกินนะหมายความว่าโอ้โหมันแบบล้นเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไปเข้าคอร์สได้เลยนะครับนะอยากให้ไปเข้าคอร์สกันเยอะๆเพราะว่า หลายๆคนมีปัญหาอยู่ใครที่มีปัญหาเนี่ยพวกเสียงบี้แห้งแหลมจมแล้วเบสใหญ่นะครับเสียงแหลมมาแบบว่าโอ้โหแบบสากเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับไปดูได้ นะใครอยากได้เสียงแบบนี้ไปดูได้เลยนะครับ นะครับโอเค นะครับผมนะโอเคครับผมนะอันนี้กำลังแบบว่า ขายคอร์สอยู่ครับขายคอร์สอยู่นะ นี่เลยครับใครที่เรียกว่ามาจะมาเข้ามาเรียนก็ได้เลยนะครับ โอ้โห เสียง clean chorus เสียงเดียวแล้วหวานมาก โอ้โหไงกิ้งเลยไงแล้วยิ่งเสียงแตกบอกได้เลยว่าเด็ด เป็นปิกอัพตัวหลังเลยนะครับเป็นซิงตัวหลังนะฮะโอ้โหมันหนาขนาดนี้เลยเหรอพี่นั่นแหละครับต้องไปเข้าคอร์สบอกได้เลยนะอย่าหาว่าผมเชียร์อย่าหาว่าอะไรเลยนะครับนะคือมันดีจริงๆถ้าเกิดว่าไม่ดีถ้าเกิดไม่มืออาชีพเนี่ยมันไม่ได้นะครับคุณต้องไปรู้ว่าการตั้งกีตาร์ตั้งยังไงไม่ให้มันแหลมเกินไปตั้ง balance นะครับปิกอัพต่างๆนะครับแล้วก็หน้าตู้ปรับยังไงเฮ้ยทำไมเสียง clean มันดีจังแล้วปรับเอฟเฟกต์เฮ้ยทำไมมันออกมาแล้วชัดเจนแล้วที่สำคัญคือแบบว่ากระชับฉับไวเลย นะรวดเร็วรุนแรงแต่เวลาปิด volume ปุ๊บไม่มีเสียงจี่เสียงฮัมนะครับแต่เวลานั้นโอ้โหรุนแรงได้ใจ นะครับเห็นไหมเฮ้ยมันทำยังไงได้ยังไงโหเทคนิคพวกนี้ผมบอกเลยว่าในโลกนี้แทบจะไม่มีใครสอนเลยนะครับมันเป็นเขาเรียกว่าเอกลักษณ์ส่วนตัวมันเป็นลิขสิทธิ์ส่วนตัวไม่มีใครเขาสอนกันหรอกมีที่นี่ที่เดียวบอกได้เลยว่าเด็ดมากๆเด็ดมากๆครับผมนะฮะโอเค ต่อมานะครับเป็น เสียงโซโล่ โอ้โหนี่เป็นเพลงช้าๆนะฮะ เห็นไหมมี delay มี reverb นะครับต่อมานะเป็นโซโล่บอกว่ามี gain เยอะหน่อยนะ นะครับถ้าเกิดว่ายังเยอะไม่พอเราสามารถจะใส่พวก boost อะไรพวกนี้ไปได้อีกนะครับนี่ผมลองเล่น gain ก่อน โอ้โหเสียงแบบแสบตาจริงๆนะครับผมว่า gain เฉพาะหัวแอมนี่ก็พอแล้วนะครับอันนี้คือต้องบอกก่อนนะครับผมบอกไปให้เลยนะครับว่าเราใช้แค่ preamp อย่างเดียวนะครับคอมเพรสเซอร์ไม่ได้ใช้นะ boost นะพวก OD พวก distortion ก็ไม่ได้ใช้ ใช้แค่แตกแอมนี่ครับนี่คือความเป็นมืออาชีพเพราะฉะนั้นเนี่ยครับคุณต้องเข้าไปดูผมบอกได้เลยต้องเข้าเลยนะเพียง999 บาทหลายคนบอกเฮ้ยมันคุ้มหรือเปล่าคุ้มครับคุณเสียเงินไปเรียนกันค่ารถค่าลากันไป300แล้ว ค่ากินอีก400อะไร700แล้วค่าเรียนอีก300วันหนึ่งคุณใช้ไป1,000 เดียวแค่ชั่วโมงเดียวแต่อันนี้โอ้โหรวบรวมประสบการณ์ทั้ง20กว่าปีมาให้คุณในชุดสอนนี่เลยในชุดสอนนี่ในคอร์สนี้เลยนะครับโอ้โหเพียง999 บาทคุณโคตรคุ้มผมบอกได้เลยนี่ เข้าไปเลยนะครับนะเข้าไปเลยนะครับนะก็ทักแชทมาได้เลยนะใครที่แบบว่าเอ้ยไม่ได้แล้วอ่ะคือยิ่งดูมันยิ่งอินแล้วยิ่งต้องเข้าไปเรียนนะโห มันต้องมีอ่ะคือต้องมีอ่ะนะครับผมบอกได้เลยว่าคุณต้องมีชุดสอนนี้เพราะว่าในที่เขาสอนกันมันไม่มีสอนปรับอะไรอย่างนี้แล้วก็ที่สำคัญคือมันชัดด้วย ชัดกว่าใน YouTube ผมบอกได้เลยนะชัดกว่าใน YouTube คุณแค่เห็นแค่เปลือกๆเฉยๆนะครับผมเองก็ปรับหลายๆคนโอ้โหบี้แห้งแหลมจมอะไรกันไม่รู้เยอะแยะหลายสูตรไปหมดนะครับแต่ของเราเนี่ยคือทำให้เห็นเลยสดๆคลิปอัดสดๆจากหน้าตู้เลยจริงๆเลยครับนี่ของจริงนะแพนกล้องให้ดูนะครับนี่นะของจริงเลยนะเนี่ยเอฟเฟกต์นะครับต่อเข้าหน้าตู้เห็นไหม นี่หน้าตู้เห็นไหมนี่ครับอันนี้ใครเสพความจริงนะครับใครชอบของจริงๆนี่ต้องมาจากร้านพี่JUMBOH GUITAR FIRE เลยนะครับจัดไป เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้อ่ะแถมให้ด้วยนะครับใครที่เรียกว่าซื้อของกับJUMBOH GUITAR FIRE เราจะมีตั้งเสียงแบบนี้ให้ด้วยแล้วแถมให้ด้วยนะครับแถมตั้งเอฟเฟกต์ เสียงต่างๆอะไรพวกนี้นะครับ นะครับ ไม่ต้องห่วงครับซื้อขายกับเรานี่เรียกว่า ต้องได้ของดีได้ของที่ใช้ได้แน่นอนไม่มีเขาเรียกว่าอะไรไม่มีนโยบายส่งของพังให้ลูกค้าแน่นอนเพราะว่าอะไรเพราะว่าของเราเนี่ยเรียกว่า ของดีนี่เห็นไหมโอนแล้วเขาโอนมาแล้วนะ999 บาทเห็นไหมครับ นี่ผมให้ดูเลยนะครับอันนี้เขาเรียกคนจริงเห็นไหมคือมันต้องมีอ่ะเอาจริงๆนะครับคือคุณต้องเข้าอ่ะเนี่ยเห็นไหมอ่ะให้ดูเนี่ยให้ดูเผินๆนะครับนะเห็นไหมครับโอเคกันเนี่ยเดี๋ยวพอโอนเสร็จปุ๊บเนี่ยผมส่งลิงก์ให้คุณดูได้เลย นะครับนี่ผมส่งลิงก์ให้เลยแล้วคุณก็เข้าไปได้เลย นะครับทันทีเลยนะครับโอ้โหนี่จังหวะดีมากๆเลยเนี่ยโอนปุ๊บเลย นะครับเห็นไหมเนี่ยคุณก็เข้าไปตามลิงก์นี้ที่ผมให้ได้เลยนะครับ นี่ครับจะมีลิงก์อยู่นะครับนี่เห็นไหม นี่แหละครับนี่คือของจริงเห็นไหมครับเนี่ยคือโอนกันสดๆเลย นะครับโอนกันสดๆเลยนะครับนี่ต้องเรียกว่า ขอบคุณพี่ชายสุดหล่อมากๆเลยนะครับที่เรียกว่า มีเยอะครับผมนะวันหนึ่งเนี่ยผมตอบแชทนี่แทบจะไม่หวั่นไม่ไหวกันเลยทีเดียวนะครับมีเยอะมากๆนะครับเพราะว่า หลายคนต้องรู้ไงครับคือต้องรู้อ่ะมันคือมันต้องเรียนแล้วมันต้องรู้อ่ะครับถ้าเกิดว่าเราไม่เรียนรู้มันจะไม่ได้อ่ะจริงๆนะอย่าหาว่าผมแบบ คุยโน่นนี่นั่นเลยนะแต่ว่าบางทีเนี่ยคือเราไม่รู้เราก็ไปหาคำตอบจากคนอื่นคนโน้นคนนี้คนคือคนที่เขาไม่ได้มีประสบการณ์แบบ เกือบขอโทษนะไม่ได้มีประสบการณ์แบบผมแล้วก็เรียกว่าไม่ได้มีของแบบเนี้ยนะฮะให้ดูเห็นไหมครับอันนี้เขาเรียกว่ามีของจริงแล้วก็ทำให้เห็นจริงๆคือใครที่ชื่นชอบในสไตล์ผมในเสียงประมาณของผมเนี่ย คือหลายๆคนเนี่ยนะครับโอ้โหแบบ เงินแค่นี้มันเศษเสี้ยวกับ เวลาของชีวิตที่ใช้ไป 20 ปีผมบอกได้เลยครับมันคุ้มมันโอ้ ไม่รู้จะคุ้มยังไงวันหนึ่งคุณใช้เงินได้ไหร่เป็นพันถูกไหมโอ้โหแล้วคุณคิดดู 20 กว่าปีของผมที่สั่งสมมาเอามารวบรวมไว้ในนี้ให้หมดอ่ะคุณคิดดูว่าต้องใช้เงินไปกี่ล้านถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคุ้มนะผมบอกได้เลยว่าถ้าคุณยิ่งคุณเข้าไปเนี่ยมัน คือบอกได้คำเดียวมันโคตรคุ้มนะบอกได้เลยเนาะ นะอยากให้ เข้าไปเรียนกันนะครับเข้าไปเรียนกันเยอะๆเลยนะครับนะก็มีเพื่อนๆมีกระดานถามตอบมี นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายนะครับเข้าไปกันได้เลยเนาะ นี่เลยนะครับนะ อ่ะโอเคนะครับประมาณนี้นะครับอ่ะส่วนใครที่จะซื้อขายกับผมนะครับก็จะมีการ set up เสียงแบบนี้ให้ด้วย เทพๆแบบนี้เลยนะครับจัดไปนะครับนะขายจริงส่งจริงชัวร์ 100% แบบนี้นะ test ให้ดูเลยเนี่ยทุกปุ่มเนี่ยขออนุญาตเบา volume นิดนึงนะขออนุญาตเบา volume ก่อนเนี่ย test ให้ดูได้เลยว่าติดหมดทุกปุ่มนี่เห็นไหมครับ เนี่ยให้ดูเลยไม่มีครับไม่มีครับไม่มีแน่นอนครับถ้า มันจะพังจริงมันพังจากขนส่งจริงอันนี้รับผิดชอบรับคืนด้วยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับมีนะมีก็คือโอ้โหเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายไม่ใช่ไม่มีนะมีแต่เราเป็นร้านค่อนข้างจะเรียกว่าโอ้โหกำลังเติบโตนะกำลังจะใหญ่โตเนี่ยเราละกล้ารับผิดชอบได้เลยนะครับไม่ต้องห่วงนะซื้อของเราคือคุณไม่เสียเงินเปล่าๆแน่นอนคุณจะต้องได้ของอย่างน้อยถ้าเกิดมันพังจากขนส่งแล้วก็มีการ เคลียร์กับขนส่งให้หรือรับผิดชอบอะไรอย่างไงก็ว่านไปได้นะ นะปลอดภัยครับไม่ต้องห่วงครับนะใครที่ซื้อกับเรานี่คือปลอดภัยแน่นอนนะครับอ่ะโอเคขายจริงส่งจริงชัวร์ 100% กับแอดมินJUMBOH GUITAR FIRE จัดไปครับ